อุ๊ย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 เห็นผมสีสีแบบนี้คืออะไรใครทายถูกบ้างเอ่ย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งตรงนี้เพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร และก่อนไปดูคลิปสนุกๆ ฝากกดไลค์กันเยอะๆด้วยนะครับ
นั่นก็คือน้องบลายธ์นั่นเองนะครับไหนมีใครทายถูกบ้างเอ่ยวันนี้นะครับเราจะมารีวิวน้องบลายธ์ล็อตใหม่นะครับของร้านโพนี่ทีเอชช้อปคนแรกนะครับกับน้องเลมอนเนดนะครับโอ้โหมาพร้อมกับกิฟต์ดอกไม้สีขาวนะคะมีคริสตัลนะครับนี่อันนี้หน้าโมมาแล้วด้วยนะครับมีคิ้วนะครับปากก็แบบว่าเป็นแบบแดงส้มระเรื่อระเรื่อนะครับส่วนชุดสวยมากน่ารักมากนะครับเป็นชุดเดรสนะครับซึ่งก็จะมีลายดอกไม้แล้วก็ลายน้องแมวสุดน่ารัก body เป็น body ข้อต่อนะครับแล้วก็ตัวผมเนี่ยจะเป็นสีแบบโอ้โหลายแบบน่ารักมากลายลายแมงแมงนะครับน่ารักมากเลยรองเท้านะครับก็จะเป็นรองเท้ารูปน้องแมวสีชมพูนะคะพร้อม stand ตั้งแบบนี้เลยนุ้งแกะนะครับว้าวน่ารักมากมาพร้อมทั้งหมวกน้องแกะนะครับมีทั้งชุดน้องแกะนะครับมีไข่มุกมาด้วยสองจุดนะครับแล้วก็รองเท้านะคะผูกโบสีชมพูที่สำคัญเนี่ยผมนะครับเป็น two-tone ออกสีแบบอมเทาๆอมม่วงเบาๆนะครับแล้วก็หน้าโมมาเรียบร้อยแล้วด้วยน่ารักมากมาต่อกันที่น้องแวงโกะนะ <laughs> ไม่ใช่แวงโกะนะแวงโกะนะครับมาพร้อมหมวกเปเล่นะครับแล้วก็ใส่ชุดเป็นเดรสลายจุด mega dot สีน้ำเงินนะครับแล้วก็ข้างในก็จะเป็นเสื้อนะครับสีชมพูสุดน่ารักเลยนะครับผมจะเป็นออกสีบรอนซ์นะคะบรอนซ์เทาออกสว่างๆนะครับแล้วก็รองเท้านี่เลยเป็นรองเท้าผ้าใบแล้วก็มีถุงน่องให้ด้วยน้องทูมไรเดอร์นะครับมาพร้อมกับผมสีน้ำตาลบลอนด์สว่างสุดเซ็กซี่มาพร้อมแจ็คเก็ตยีนนะครับเสื้อข้างในเป็นสีเขียวเป็นเสื้อยืดนะครับแล้วก็กางเกงสวยมากเป็นกางเกงขาสั้นพร้อมกับมีเข็มขัดด้วยและรองเท้าเป็นรองเท้าหนังผูกสวยมากคนนี้คือแบบแซ่บมาต่อกันที่น้องสวีทมินนะครับคนนี้จะมีผมสีฟ้าอ่อนอมเขียวเล็กๆนะครับสวยมากอันนี้เพชรเปลี่ยนตาเป็นสีเทานะครับแก้มชมพูจะไว้ใจได้กานะครับใส่ชุดเอี้ยมสีเหลืองนะครับแล้วก็จะมีเสื้อยืดสีขาวอยู่ด้านในอันนี้คือบอกเลยว่า detail ของชุดแบรนด์ ดี บี เอส นะครับทำมาค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับตรงกระเป๋านี้เปิดออกมาได้ด้วยนะใครมีแบบพวกอุปกรณ์ชิ้นเล็กๆเนี่ยสามารถใส่เข้าไปได้ด้วยนะครับแล้วก็รองเท้าของน้องนะครับจะเป็นรองเท้าผ้าใบสีดำนะครับแบบนี้เลยอุ้ยมาต่อน้องคนนี้น่ารักมากนะครับกับน้องบันนี่สวีตี้ลอลิป๊อปชื่อยาวมาก <laughs> เมื่อกี้ได้เมื่อกี้น้องนะครับจะมาพร้อมที่คาดผมนะครับเป็นหูกระต่ายแล้วแบบผ้าเขาจะมีแบบวิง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 ด้วยนะผมสีน้ำเงินเป็นแสกข้างนะครับแล้วคือตาฉ่ำปากฉ่ำนะครับเห็นแอบเห็นฟันกระต่ายด้วยสมแล้วที่เป็นน้องกระตุยนะครับแล้วก็ ชุดคือน่ารักมากเป็นแบบไอดอลมากเลยนะครับเป็นแบบ mini skirt นะครับแล้วก็จะมีแบบที่แต่งเป็นข้อมือ แล้วก็รองเท้าคือแบบฟุ้งฟิ้งสุดนะฮะใครชอบสายไอดอลแบบน่ารักบ้องแบวนี่แนะนำตัวนี้เลย มาต่อกันที่น้องบลูเบอรี่ชีสเค้กนะครับมาพร้อมกับผมสีม่วงอ่อนแบบว่าลาเวนเดอร์นะครับมากับผมสีขาวนี่แซมกันมามีสองสีเลยนะครับแล้วก็ชุดจะเป็นชุดเอี้ยมยีนะครับขาแบบว่าขาสามส่วนสี่ส่วนกี่ส่วนห้าส่วนขาส่วนนะครับพร้อมกับรองเท้าน้องแมวนะครับสีขาวนะเป็นรองเท้าหนังนะครับแล้วก็เสื้อข้างในก็จะมีเป็นเสื้อยืดนะครับสีดำนะครับแล้วก็มีนี่กระดุมเขาติดมาด้วยสองสีนะครับจะเป็นสีส้มกับสีเขียวนะครับอันนี้จะเป็นแนวแบบ street street เอาออกไปถ่ายรูปข้างนอกกินกาแฟชิลๆน้องบลายแห่งเดือน Pride Month นะครับกับน้องคนนี้เลยเมื่อกี้มีอะไรเมื่อกี้มีแบบว่าน้อง Sweetie Bunny Lollipop ไปแล้วคนนี้คือ Rainbow Sparkle Twinkle Bunny นะครับ เหนื่อย <laughs> มาพร้อมที่คาดผมกระต่ายนะครับแล้วก็จะมีดอกไม้นะอุ้ยสวยมากอันนี้จะบอกเลยว่าตัวที่ตัวที่คาดผมของน้องนะครับทำมาค่อนข้างละเอียดมากๆเลยนะครับแล้วก็สีผมสุดปังมากนะครับมีหลากหลายสีเป็นสีแบบ rainbow เป็นแบบพาสเทลผสมกับนีออนนะครับหน้าฉ่ำมงนะครับและชุดสวยมากมาเป็นชุดหวานๆนะครับมีดอกมงดอกไม้มีหมุดสีทองประดับนะครับแล้วก็กระโปรงเนี่ยจะมีสองชั้นนะครับเป็นชีฟองข้างนอกและรองเท้าจะเป็นรองเท้าหนังสีขาวด้านในนะแบบนี้นะครับนี่เป็น body ข้อต่อเหมือนกันนะครับมาต่อที่น้องอลิสโอลิฟี่นะครับคนนี้มาแบบว่ามามาขายความน่ารักเนี่ยคือไม่มีความแบบว่าชุดมีความเหมือนอลิสมันแลนด์มีกระดรายนะ <laughs> แล้วก็มีระบายนะครับชุดเป็นกระโปรงสวยมากเป็นภาพ paint แบบสวยๆเลยนะครับแล้วก็ผมน้องจะเป็นสีบลอนด์สว่างนะครับผมนิ่มนุ่มมากๆเลยนะครับอันนี้ชุดรายละเอียดชุดเนี่ยให้ดูก่อนรายละเอียดชุดดีมากดูสิเห็นไหมตรงหมุดเล็กๆเนี่ยเขาทำแบบละเอียดมากเลยนะครับแล้วก็รองเท้าบอกเลยว่าน่ารักมากนะครับเป็นหนังสีดำนะครับระบายไม่ได้มีชั้นเดียวนะระบายมีหลายชั้นนะครับเห็นไหมอ่า อันนี้คือแบบ detail ก็คือดีงามมาต่อที่ Dolly Sweetie นะครับน้องคนนี้น่ารักมากๆนะครับหน้าฉ่ำมงผมนะครับเป็น two-tone สีสวยมากนะครับแล้วก็ชุดจะมีความวินเทจนะครับเป็นแบบว่าเดรสลายดอกเป็นกระโปรงสั้นมีระบายนะครับแล้วก็จะมีโบมีตัว charm นะครับเป็นรูปโบสีดำแล้วก็รองเท้านะครับจะเป็นรองเท้าหนังอย่างดีสีชมพูนะครับกับน้องคนนี้เลยว้าวและน้องคนสุดท้ายนะครับน้องแชมเปญผมสีแชมเปญสุดสวยสวยมากๆนะครับมีโบอันใหญ่สีชมพูนะครับแล้วก็ชุดน่ารักมุ้งมิ้งแนวโลลิต้านะครับเป็นแบบว่าเดรสแขนยาวนะครับประดับด้วยผ้าชีฟองลูกไม้นะครับแล้วก็ไข่มุกนะครับส่วนรองเท้านะครับก็จะเป็นรองเท้าน้องเหมียวสีขาวนะครับเป็นรองเท้าหนังอย่างดีเหมือนกัน น้องนะครับจะสามารถเปลี่ยนตาได้ทั้งหมดสี่สีนะครับ อันนี้จะเป็นตาสีเทานะครับ แค่เราดึงเชือกด้านหลังนะครับ แบบนี้ อันนี้เป็นตาสีน้ำเงินนะครับฟืบอันนี้สีน้ำตาลนะครับ แล้วก็ตาหนึ่งจะเป็นสีชมพูนะครับ วิธีดึงก็คือให้เราช้อนหัวด้านหลังของเขานะครับ แล้วก็ค่อยๆดึงแบบนี้นะครับนี่อุ้ยน้องน่ารักจริงๆเลย อันนี้นะครับ ใครที่ซื้อนะครับ ก็จะได้ทั้งตัวน้องชุดนะครับ แล้วก็ได้ตัว stand ขาตั้งไปด้วย ได้รองเท้าด้วยนะครับ ครบเซตแบบนี้เลยนะครับ บอกเลยว่าสาวกน้องบลายธ์นะครับ ห้ามพลาดเลยทีเดียว ใครสนใจนะครับ ก็เข้าไปดูได้เลยนะครับ รายละเอียดสินค้าได้ที่เพจ Facebook แล้วก็ Instagram ของ Pony ที เอช Shop ได้เลยนะครับ วันนี้ไหนใครชอบน้องคนไหนชื่อไหน พิมพ์นะ พิมพ์บอกด้วย เพราะพี่เวจำได้ไหมพี่เวจำไม่ได้แน่นอน <laughs> คือคิดออกมาสดๆเลยนะฮะ วันนี้ใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ แล้วก็ยังมีคลิปสนุกอื่นๆให้ดูอีกมากมาย กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย